เฮ้ยนักลงทุนและคนรักทองทุกคน คุณรู้หรือเปล่าว่าทองคำวันนี้ สิบแปด ตุลาคม เปิดตลาดด้วยการปรับตัวลดลงอย่างน่าตกใจถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ ทำให้ราคาทองรูปพรรณขายออกที่ หกหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ นี่คือช่วงเวลาที่ราคาทองกำลังผันผวนแบบไม่น่าเชื่อ และถ้าคุณกำลังคิดว่าจะลงทุนตอนนี้หรือไม่บทความนี้จะพาคุณไปวิเคราะห์ทุกแง่มุมให้เข้าใจง่ายๆเหมือนเพื่อนสนิทกำลังเล่าเรื่องให้ฟังเองล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่ใช่จุดที่จะทำให้คุณตกใจที่สุด เพราะอันที่จริงราคาทองในตลาดโลก ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและอาจทำให้คุณคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งมาดูรายละเอียดกันแบบละเอียด เพราะการเข้าใจราคาทองไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแต่ยังเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามประกาศอย่างเป็นทางการจากสมาคมค้าทองคำ ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทรด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ราคาทองคำแท้ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ได้เปิดตลาดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สำหรับตลาดซื้อขายทองคำภายในประเทศ โดยราคาทองคำปรับตัวลดลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ เมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ที่กำลังเรียนรู้เรื่องทองคำลองนึกภาพดูสิครับว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ราคาเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เพราะมันตอบสนองต่อปัจจัยต่างๆ เช่นอัตราเงินเฟ้อหรือสถานการณ์เศรษฐกิจโลกตัวอย่างเช่นถ้าดอลลาร์แข็งค่าทองคำมักจะถูกกดดันให้ราคาลดลง เพราะนักลงทุนอาจหันไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นแทน สำหรับทองรูปพรรณซึ่งเป็นทองคำที่ถูกหล่อเป็นรูปแบบต่างๆ เช่นแหวนหรือสร้อยคอนั้น ขายออกในราคา หกหมื่นหกพันแปดร้อยจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อบาททองคำ ส่วนราคารับซื้อกลับเข้าคือ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ บาทต่อบาททองคำ และสำหรับทองแท่ง ซึ่งเป็นทองคำแท้ๆที่ถูกหล่อเป็นแท่งเพื่อการลงทุนนั้นขายออกที่ หกหมื่นหกพันจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อบาททองคำ และรับซื้อที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อบาททองคำ นอกจากนี้ราคา Gold Spot ซึ่งเป็นราคาทองคำในตลาดโลกที่ซื้อขายแบบเรียลไทม์ เหมือนราคาหุ้นที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาที อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ถ้าคุณยังไม่รู้จัก Gold Spot ลองคิดเปรียบเทียบกับราคาน้ำมันหรือหุ้นที่เห็นในข่าวทุกวันมันคือมาตรฐานราคาทองคำโลกที่ใช้เป็นตัวชี้วัดหลัก และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาดไปเพราะราคาทองคำโลกในวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ร่วงลงไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุด ในประวัติศาสตร์ที่เกิน สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในระหว่างวันนั้นราคาได้แตะระดับสูงสุดที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่สุดท้ายก็ถูกกดดันจาก สอง ปัจจัยหลัก การแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐ และท่าทีที่ผ่อนปรนขึ้นของประธานาธิบดีทรัมป์ต่อสงครามการค้ากับจีน ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมทองคำถึงเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัย ลองดูตัวอย่างนี้สิครับ เมื่อเศรษฐกิจโลกตึงเครียดทองคำมักจะถูกซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยง ยงแต่เมื่อความตึงเครียดลดลง หรือดอลลาร์แข็งขึ้นมันก็อาจถูกขายออกเพื่อเอาทุนไปลงทุนที่อื่น ทำให้ราคาถูกกดดันลง และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีก เพราะแม้ว่าราคาจะปรับฐานลงแต่หลายนักวิเคราะห์ยังมองบวก ในระยะกลางๆตัวอย่างเช่น Standard Chartered คาดการณ์ว่าราคาทองเฉลี่ยในปี สองพันยี่สิบหก อาจแตะระดับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์และอาจพุ่งถึง ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์หากธนาคารกลางสหรัฐ เฟดยังคงลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงยืดเยื้อต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนระยะยาวนี่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการสะสมทองคำ เพราะหลายคนเชื่อว่าทองคำจะเป็นตัวป้องกันเงินเฟ้อได้ดี แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์เหล่านี้มันโอเวอร์มากเกินไปโดยอ้างว่าทองคำไม่ใช่การลงทุนที่มั่นคงเสมอไปเพราะมันอาจถูกกระทบจากเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นสกุลเงินดิจิทัล หรือสินทรัพย์อื่นๆ ที่น่าดึงดูดกว่าคุณคิดอย่างไรครับ ทองคำจะยังคงเป็นราชาแห่งสินทรัพย์ในอนาคตหรือไม่ หรือว่าสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปคือความเสี่ยง จากการเปลี่ยนแปลงของกฎระเบียบทางการเงินโลก ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองเหล่านี้เชิญมาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ ข้างล่างเลย แล้วเราจะได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันแบบสนุกๆ อยากอ่านข่าวสารเกี่ยวกับการเงินอัตราแลกเปลี่ยน และราคาทองคำทั้งหมดเพิ่มเติม คลิกไปที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash money and banking dot co dot th slash category slash new a day slash money slash และอัปเดตข่าวสารล่าสุดได้เลยครับ